Audio Jungle.
โรงเรียนบ้านหนองสาย ภายใต้การบริหารงานโดย นายสินประเสริฐ เวหา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองสาย มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบสาม คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบ คน มีการเตรียมการตามนโยบาย ห้า พร้อม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขต สอง ดังนี้ อาคารเรียนพร้อม มีการจัดสภาพแวดล้อมภูมิทัศน์สะอาด ร่มรื่น สวยงามและปลอดภัย มีการจัดห้องเรียนให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้สำหรับนักเรียนทุกคน นักเรียนพร้อม นักเรียนแต่งกายสะอาดเรียบร้อยถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียน นักเรียนได้รับอุปกรณ์ เครื่องเขียนแบบเรียนครบทุกคน นักเรียนได้รับอาหารกลางวัน อาหารเสริม เพียงพอและถูกสุขลักษณะ ครูพร้อม มีการเตรียมความพร้อมด้านแผนการสอนในช่วงปิดภาคเรียน มีการจัดทำตารางการสอน ตารางการจัดกิจกรรมประจำภาคเรียนที่สอง มีการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ มีการจัดสภาพแวดล้อมบรรยากาศชั้นเรียนที่ส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในระดับสถานศึกษา ผู้บริหารพร้อม มีการจัดประชุมครู บุคลากร ผู้ปกครอง และนักเรียนก่อนเปิดภาคเรียน มีการวางแผนโครงการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ มีการจัดครูผู้สอนและบุคลากรปฏิบัติหน้าที่ได้ตรงตามความรู้ความสามารถ ผู้ปกครอง เครือข่ายพร้อม มีการประชุมผู้ปกครองนักเรียนเพื่อชี้แจงนโยบายและประชาสัมพันธ์ผลงานของโรงเรียน มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองและบุคคลในชุมชนทุกฝ่าย เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพ